เอาล้วครับผมก็กราบสวัสด,ดีคนดูที่ใช้หูในการฟังใช้ตาในการดูด้วยนะครับผมวันนี้ช่อง44เวลาดิกเช่นเคยก็วันนี้มาทำคลิปอ,อธิบายเกี่ยวกับแอป a l i g e Motion กันนะครับแบบข้อมูลเบื้องต้นอะไรประมาณนี้ว่าต้องมีอะไรบ้างต้องเตรียมอะไรบ้างแล้วต้องรู้อะไรบ้างอะไรประมาณนี้นะครับผมก็ทำคลิปสอนแอปตัวนี้มาหลายคลิปแล้วก็เพิ่งมาอธิบาย <c oughs> เกี่ยวกับแอปตัวนี้ก็ มีคนดูขอมาผมกม็ก็จัดให้นะครับผมก็ถ้าคผู้ชมหาโหลดตามเพสโตอันนี้พูดเรื่องการตั้งแต่ดาวน์โหลดเลยนะถ้าคุณผู้ชมโหลดตั้งแต่เออโหลดตามเพสโตก็จะได้แอปตัวนี้มาในเวอร์ชันถูกกฎหมายแต่มันจะมีข้อจำกัดคือมันมีลายน้ำลายน้ำเป็นยังไงลายน้ำคือไอตรงที่มันเป็นโลโก้โฆษณาของเขาสมมติเราสร้างเ โปรเจกต์ขึ้นมาถ้าเป็นของผู้ชมถ้าที่ตามหลตามปกติเลยนะมันจะมีลายน้ําอยู่ข้างบนหรือไม่ก็ข้างล่างนี่แหละตัวเนี่ยประมาณเท่านี้เลยเนี่ยคือนี่แหละลายน้ําแล้วข้อจากัดอีกอย่างหนึ่งคือไม่สามารถใช้เอฟเฟกบางเอฟเฟกได้ซึ่งต้องเสียเงินซึ่งของผมโหลดจากเอ้ไม่ใช่โหลดแบบเถื่อนเอาโหลดตามเว็บอะไรพวกนี้ซึ่งใน YouTube เขามีสอนผมไม่อยาก ผมไม่ได้ทำคลิปสอนเอาไว้ก็เซิร์ชไปในยูทูบเซิร์ชไปใน YouTube ได้เลยว่าสอนโหลดอะไรโมชันไม่มีไม่มีมมรายน้ำอะไรประมาณเนี้ยคือมีพี่คนนึงทำคลิปสอนมาอยูอ่ช่องตัวดีขึ้นต้นอะไรสักอย่างเนี่ยแหละมันรูปโปรไฟล์ผู้ชายถือกล้องแบบความๆหน่อยแล้วก็ชุดสีสม้สมๆอะไรประมาณเนี้ยผมว่าไปดูจากพี่คนนั้นมา แถมพี่คนนั้นก็มีคลิปสอนเกี่ยวกับแอปตัวนี้เยอะด้วยนะพี่แกทําคลิปเกี่ยวกับตัดแอปตัวนี้บลอกแอปฟรีไฟเกมฟร e ไฟเออก็ไปหาโหลดได้เพราะบางเอฟเฟมันต้องใช้แต่ถ้าคุณผู้ชมขี้เกียจไปโหลดก็ใช้ตามที่มีก็ได้เพราะเนี่ยมันก็จะมีตัวถ้าเนี่ยถ้าเป็นตัวประตามปกตินะอะไรที่ขึ้นตัวแบบนี้คือ ต้องเสียเงินก่อนถึงจะใช้ได้ซึ่งอันนี้ผมโหลดแบบเถื่อนตามพี่เข้ามาเลยก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมโอเคพอเข้ามาตามหน้าโปรเจกต์โปรติแล้วมันก็จะมีหน้าตาคร่าวๆประมาณนี้มีชื่อมีการตั้งค่ามีการดาวน์นโหลดเอ๊ะบันทึกย้อนกลับปุ่มเล่นซ้ายเล่นขวาเพิ่มอ,อันนี้มันจะว่ายัางไงเดีล่นะเพิ่มเลเยอร์อะไรพวกนี้แล้วก็การมาร์กอะไรประมาณนี้ โดยจะมีเส้นตรงกลางเป็นตัวอ่านนะครับผมเส้นตัวนี้เออไม่รูตัวอ่านอหละเออแค่นั้นแหละกูจะพูดยีะอะไรวะออก็คงไม่ต้องอธิบายอะไรแถวนี้หรอกเนาะเดี๋ยวผมนี่อธิบายตรงนี้เลยดีป่านี่ไอ้ตรงนี้กับตรงนี้มีไว้ทําไมมีไว้สมมติผมกดทางขวามันจะเด้งไปทางขวา กดทางซ้ายก็เตงไปทางซ้ายถ้าผมมีมาร์กอยู่ตรงกลางก็จะเตงม,มาตรงมาร์กมันก็มีไว้ประมาณนี้นะไว้หาจุดเ่อนไปจนทตรงจุดที่มันสำคัญสำคัญน้นผมอาจจะพันๆก,กันหน่อยนะคือไม่ได้พูดอะไรแบบน,นี้นานแล้วไม่ค่อยมีเวลาก็ทำงานบ้างไปทุลรบ้างขี้เกียจบ้างโอ้โอเคครับมาที่ตรงข้างๆต่อเลยนะถ้ากดตรงนี้เข้าไป ต้องกดตัวนี้ก่อนอ่าล้วกดตัวนี้มันจะก็จะมีคัดลอกมีดับเบิลและอันนี้ไม่รู้คืออะไรเออผมลืมบอกคนดูอีกอย่างหนึ่งว่าถ้าคุณผู้ชมจะมาตัดต่อในแอปตัวนี้ผมแนะนำว่าให้อ่มอมีความรู้ในด้านภาษาบ้างแบบไม่มากก็น้อย วาเพราะแอปตัวนี้มันไม่มีอธิบายเป็นภาษาไทยมันมีแต่ภาษาอังกฤษทางนั้นก็ให้ผู้ชมไปศึกษามาก็ได้ดไหรือแม่ก็ถ้าใครไม่เก่งภาษาอังกฤษมันผมก็ดูของเมืองนอกเซิร์ชใน y o u u u e แมันเขามีสอนค่อนข้างเยอะแต่เขาไม่พูดอธิบายอะไรอยู่แล้วเราก็ดูแค่ภาพแล้วก็ดูวิธีการตัดแล้วก็มามั่วต่อในนี้ซึ่งผมก็ทำแบบนี้สอนคนดูหน้าแขน้าชิบหายเลย แล้วก็แล้วก็แล้วก็ถ้าใครไม่ดูแต่อยากต้มสดก็มาหน้าตาแบบนี้เลยคือดูภาพแล้วก็เดาเอามันก็ไม่น่ามีอะไรยากหรอกนะเนี่ยอันเนี้ยไม่ต้องอ่านก็รู้ดูก็รู้เลยว่าเป็นเป็นอะไรคือมันเป็นรูปเลขาคณิตแบบรูปแจกนะพวกเนี้ยอันนี้ก็เป็นรูปภาพอันนี้วิดีโอเอ้ยไม่ใช่เสียงดิอันนี้อะไรไม่รู้ผมข้ามไปเอ่อให้ตัวนี้ อ๋ออ๋อน่าจะเป็นอ๋ออะไรวะอ๋ออ๋ออ๋ออุ๋อี้ <c oughs> <c oughs> เลยมันเหมือนกูดีแหละกูอยากเล่นกับคนดูมากเลยอะไรอย่างเงี้ยอ๋ออันนี้ก็เป็นการแบบฟอนต์ระบายสีอะไรประมาณนี้นะก็ไม่รู้จะไปใช้อะไรก็ยังยังยังไม่ได้ย um. ุ่งกับมันก็รถทิ้งไปก่อนโอเคแล้วมาอันต่อมาไอตัวนี้เลยตัวดีเลย,ต,เลย,ต,เลยตัวนี้นี่มันเอาไว้ ผมผมไม่แน่ใจนะผมจะอธิบายยังไงดีคือถ้าเราไปตามจุดอะไรแบบเนี้ยอะไรแบบนี้ไปเรื่อยๆถ้าเราขยับไปเรื่อยๆมันจะมีเกาะอ,อะไรแบบนี้ขึ้นมาอันนี้ผมยัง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 ไม่เสียนยังไม่เสียนไว้มาทําคลิปสอนถ้าผมมีความรู้และความเข้าใจมากกว่านี้โอเคอันนี้ก็รู้ก็รู้เนี่ย A B A ี AB, AB แบบเนี้ยก็เป็นข้อความ สามารถก่อเขาลงไปได้เขามีฟอนต์ให้นะสมมุติเอออันนี้ผมเขียนมั่วไปเริ่มจากตรงนี้เลยเฮ้ยไม่ใช่เริ่มจากตรงนี้อันนี้ก็เป็นปรับซ้ายขวาก็เหมือนทํารายงานนะพวกเนี้ยเนี่ยชิดซ้ายชิดตรงกลางชิดขวาอะไรอย่างเงี้น,นี่ผมว่าทาชิดขวาไปแล้วก็เพิ่มเอ้ยมาที่ตรงนี้ก่อนดิโอ้ไม่รู้จักไล่เลยอันนี้ก็เป็นพวกฟอนต์ก็สามารถหา เลือกเอาไว้ได้นะโดยการกดตรงนี้นะกดเข้าไปร่เขาจะมีนี่เต็ไมไปหมดเลยมีเยอะมากผมบอกเลยว่าเยอะมากๆถ้าคุณผู้ชมบ้างก็ลองมาดูหรือไม่ก็นี่เขามีเป็นหมวดหมู่ไว้ให้เลยก็ได้นี่สมมติเลือกหมวดนี้ก็จะมีให้แต่แบบนี้เลือกมาบทนี้ต่อเนี่ยก็มีอะไรต่ตางมาเรื่อยๆคือผู้ชมต้องไปลองดูเองนะโดยวิธีเก็บเอาไว้ก็คือสมมติผมอยากได้ ตัวนี้เก็บเอาไว้ผมมติ๊กดาวเอาไว้อ่ามันก็จะขึ้นในประวัติอะไรแบบนี้พอเรามากดดูนี่ไอที่เราติดดาวเอาไว้มันก็จะมารวมมันอยู่ในนี้คุณชมก็มาดูแล้วมาหาใช้หาดูได้และอันนี้ก็ไม่ต้องเดาอะไรมากก็เป็นขนาดอะไรประมาณนี้อันนี้ก็เป็นสีสีแดงสีขาวอะไรประมาณนี้ก็แล้วแต่คนดูเลยนะครับผมก็ <c oughs> ส่วนข้อมูลต่อมาพอเรามีแถวอะไรพวกนี้แล้วใช่ไหมก็จะมีไอ้ตรงนี้ซึ่งลูกตาปิดเปิดก็เข้าไว้ปิดกับเปิดแค่นั้นแหละสมมติเรามีอีกอมีตัวนี้เราก็สามารถรวมร,รวมเลเยอร์เข้าด้วยกันเลเยอร์คืออะไรคือการเอาภาพหลายๆภาพมาซ้อนรวมกันแล้วกลายเป็นฉากหนึ่งฉากอะไรประมาณนั้นสมมติ ให้ตัวนี้เป็นเลเยอร์หนึ่งและอันนี้เป็นเลเยอร์สองที่รวมมาแล้วจะได้ประมาณนี้คือมันวางซ้อนกันแต่เราจะทําให้มันรวมกันได้โดยการกดตรงนี้อันนี้ไม่ใช่ข้อมูลเบื้องต้นจริงป่ะเนี่ยเนี่ยรู้สึกเหมือนกูมาบ่นอะไรที่คุณดูฟังไม่รู้แล้วคุณดูก็สามารถกดตรงนี้ได้นะมันจะเป็นการรวมท่าน,นี้มันก็ไปด้วยกันได้แล้วเนี่ยเห็นไหมถ้าปกติมันจะไม่มาอะไรแบบนี้นะแต่ถ้าคุณดูสามารถแล้วคุณดูก็สามารถยกเลิก การรวมเลยเยอร์แบบนี้ได้จากการกดตรงนี้กดปุ๊บมันก็หายมันก็โลง่งมันก็ไม่มีอะไรอ,ะอันนี้เหออืมมันก็ไม่มีอะไรหรอกผู้ชมก็กดเข้ามาตรงนี้ใช่ไหมมันจะมีหน้าตาอะไรแบบนี้อ่าวุ่นวายเข้ามาอีกไอ้ตัวนี้เดี๋ยวผมมาทําคิดอ,อธิบายให้ว่ามันคืออะไรเอาจริงๆมันใช้กับได้แค่บางอย่างแล้ว บางอย่างก็ใช้กับมันไม่ได้เช่นตัวภาพหรือวิดีโอที่มีความยาวเป็นของมันเองมันไม่สามารถใช้กับตัวนี้ได้อันนี้เดี๋ยวผมมาทําคลิปอธิบายฮะแต่ผมจะขอเกินไม้นิดหน่อยเลยว่าตัวนี้มันไม่สามารถใช้กับวิดีโอที่เราทําขึ้นมาเองหร,อィィเรหรือวิดีโอที่เราบันทึกมาหรือวิดีโอที่เราได้มาหรือเป็นภาพอะไรพวกนี้เอ๊ภาพภาพได้บอกว่าเดี๋ยวนะภาพภาพได้ภาพได้แต่วิดีโอไม่ได้โอเค <c oughs> ใครไม่เข้าใจไม่เป็นไรมาต่อตัวนี้ก็เป็นการตัดตัวนี้คือตัดด้านซ้ายด้านซ้ายในที่นี้หมายถึงอะไรด้านซ้ายของหัวอ่านหัวอ่านคือเส้นปะปะเอ้เส้นขา,ขาวๆตรงนี้ตัดซ้ายก็คือจาจากหัวอ่านไปด้านซ้ายแบบนี้มันจะเหลือช่องว่างประมาณนี้แล้วแบบนี้ตรงกลางล่ะ ก็คือตัดแยกคือผ่ากลางเลยแบบทุบเนี่ยมันจะได้ทั้งซ้ายทั้งขวาแต่ถ้าอันตัวสุดท้ายก็คือตัดทางขวาก็ไม่มีอะไรให้คิดมากเลยก็แค่นี้เองแล้วก็มาที่เสียงอืคืออันนี้มันเป็นภาพนิ่งมันก็ไม่มีเสียงมันก็ธรรมดายอยู่แล้วแต่ถ้าเป็นว,วิดีโอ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 เอามาอีกมันก็มีเสียงของมันใช่เพิ่มได้สูงสุดถึงสองเอ้หนึ่งร้อยห้าสิบ ซึ่งมันก็แล้วแต่ว่าจะเอาดังหรือเบาแค่ไหนแล้วก็สามารถมาร์คเสียงได้นะมาร์แต่ให้มันแบบจากดังแล้วค่อยเบาะอะไรประมาณนี้หรือจากให้เบาก่อนแล้วค่อยดังก็ได้แล้วโดวยการสลับกันแบบนี้โดยให้ศูนย์แล้วก็ไล่ไปเป็น150อ่าอะไรประมาณนี้นี่เมื่อมาถึงตรงนี้ทำไมกด เออเนี่ยถึงตรงนี้ร้อยห้สเสียงกาจะค่อยๆดังขึ้นมาเรื่อยๆโอเคครับแล้วมาอันต่อมาตรงนี้ <c oughs> ก็รูปมันก็บอกอยู่มัน <c oughs> เป็นถังสีอ่ะโอ้ย้อมสีไปเลยเ <c oughs> นี่ยก็เลือกสีไป <c oughs> แต่พอมาที่รูปถังสีแล้วใช่ไหมมันจะมีหน้าตาอะไรแบบนี้ลึกเข้ามาอีกวุ่นวาย้าไปอีกไอ้ตัวนี้อะไรวะ คือปิดไม่มีสีไม่มีอะไรมีแต่ไม่มีอะไรเลยใช่มันไม่มีอะไรอันนี้มีสีส่วนอันนี้คือการไล่สีจากคือมันจะมีสองขั้วขั้วหนึ่งเป็นขั้วสว่างกับขั้วหนึ่งเป็นขั้วลบก็สามารถปรับอะไรตามใจชอบได้ซึ่งผมว่มีคลิปสอนเกี่ยวกับการทําอะไรแบบนี้เป็นคลิปเดี๋ยวผมขึ้นหน้าตาไหมฮะ ก็เป็นแอปเอเป็นหน้าปกประมาณนี้ก็ไปสามารถดูกันได้นะผมทำคลิปเอาไว้แล้วส่วนตัวนี้ไอพวกนี้อันนี้ไม่ค่อยแนใจเท่าไหร่ก็เจ๋งดีก็แล้วแต่ผู้ชมเลยอันนี้ขอพูดไว้ด้วยนะว่ามันสามารถเลือกสีได้ก็กดมาสีแดงน,นึงสีตาอีกอันนึงอะไรประมาณนี้ ก็ประมาณนี้มันก็สามารถแบบเป็นสีแบบผสมอะไรอย่างี้ก็ได้ <c oughs> ตามที่เราทำเอาไว้ส่วนตัวนี้วิดีโอมาใส่ในนี้ได้ผมก็ลองกดมุมงโไปแล้วก็อ๋ออ้คือเอาง่ายๆไอตัววิกินี้ที่ผมกดลงไปคือการเอาวิดีโอมาใส่ให้เห็นในช่อง ในในรูปภาพในอันนี้ซึ่งผมก็สามารถทำกับตัวนี้ได้แน่นอนก็กดไปปุ๊บ,ป,บปุ๊บใช่มันทำได้เหมือนกันแต่คือรูปภาพตัวนี้ของผมนี่มันมีความกว้างและความยาวที่มีรัศมีเป็นแบบนี้มันเลยภาพมันเลยก็จะยืดแปลกๆหน่อยก็ไม่ต้องไปใส่ใจส่วนตัวนี้ ก็ลบทิ้งไปได้เลยลบทิ้งได้ปะเนี่ยมันลบทิ้งยังไงวะเนี่ยตายละอ้าวลบทิ้งไม่ได้ก็จริงดิลบทิ้งไม่ได้อะวะ,ะอะ่ช่างมันลบทิ้งก,ก็ลบมันไปทั้งอย่างนี้เลยโอเคมารูปใหม่ต่อ <c oughs> แล้วก็มาข้างๆกันเอออ้าวหายไปไหนวะ แล้วก็มาค้างๆกันคือตรงนี้จะเป็นการแบบคล้ายๆเล่นขอบเนี่ยเปิดปิดขอบความหนาอะไรพวกนี้เลือกสีได้ทุบปับ๊บเนี่ยมันก็จะมีขอบมาซึ่งมันก็เนี่ยสามารถแบบขนาดอะไรพวกนี้ตามใจชอบได้ส่วนตรงแถวนี้ผมน่าจะเป็นผมท้าว่าน่าจะเป็นมุมมุมที่อยู่ระหว่างอะไรพวกนี้นะมั้งก็ ไม่ต้องมาอยู่กับมันส่วนแถวสุดท้ายผมไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่คือผมไม่เห็นมีใครใช้อันนี้เลยผมก็ไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่ก็ <c oughs> ขอโทษด้วยแล้วก็จะมีข้างๆแบบนี้ขึ้นมาอีกบุ่นวายเข้าไปอีกกดเข้าไปอันนี้จะเป็นเอฟเฟกเอฟเฟกในที่นี้ผมไม่แน่ใจเท่าไหร่อันนี้ทำไมมันเป็นแบบนี้วะสีเหรอ อ๋อวุ่นวายอย่าไปยุ่ง <c oughs> อ่าอย่าไปยุ่งอย่าไปยุ่งคือถ้ายังไม่มีการตัดต่อที่เกี่ยวกับตัวนี้ผมก็จะยังไม่ใช้ผมก็จะยังไม่ใช้ถ้ายังไม่มีการตัดต่อที่เกี่ยวกับตัวนี้ผมก็เลยไม่รู้โอเคส่วนตัวนี้เป็นอะไรเอ่ยนี่มันอะไรครับเนี่ย เป็นเงาอ๋อเป็นเงาตัวนี้เป็นขอบอันนี้เป็นเงาส่วนตรงกลางนี้เป็นอะไรไม่รู้ก็สามารถนี้ขยายให้มันคือคุณผู้ชมอาจจะมองไม่ค่อยชัดแต่ผมเห็นชัดแจ๋วเลยไม่รู้จะพูดตรงพีง่อะไนะโอเคมันจะมีแสงขึ้นอะไรแบบนี้ตัวนี้เป็นการปรับเงาปรับสีปรับให้มันจางมากน้อยแค่ไหนก็เอออันนี้ก็ดูสวยดีเว้ยอันนี้ก็คงไม่ต้องเดาก็เป็นการปรับ ทิศทางว่าจะให้ไปทางไหนแกน x แกน y ก็คงเรียนมาบ้างกันนิดหน่อยแล้วแกน x เป็นแนวนอนไปแนวนอนแกน y เป็นแนวตั้งแกน x แกน y หาค่าหนุนนะ่ะห,หนีเลยวุ่น Y ายชุบหายเลยโอเค okay ครับ <c oughs> อันนี้ก็เป็นการปรับสีแบบโทนสีภาพอะไรประมาณนี้ปกติมันก็เป็น normal แต่ถ้าแถวบนอันนี้เดี๋ยวผมอธิบายไ้ก่อนเลยคือความชัดของตัวคลิปของตัวภาพ คลิปก็ได้ภาพก็ได้คือมันใช้ได้กับทุกอย่างเลยนะครับผมก็สมมุติเรากดมาร์กไปที่หนึ่งรเปเซแล้วมาข้างหน้าที่สูงแล้วก็เฉียบไปข้างหน้ามันจะเป็นการแบบเปิดนี้อะไรแบบนี้นก็ค่อนข้างฝากหลายดีเนาะผมมองว่าแอปตัวนี้ค่อนข้างเจ๋งเจ๋งมากๆเลยคือมันดีมากๆอันนี้มันเป็นการปรับสีภาพซึ่งมันก็แล้วแต่กรณีเนาะ ซึ่งผมว่าพอรู้มาบ้างแต่อันนี้มันเป็นภาพนิ่งมันเลยไม่ค่อยเห็นผลอะไรเท่าไหร่มันต้องเป็นพวกวิดีโออะไรพวกนี้มันถึงจะชัดแจ๋วซึ่งผมขี้เกียจยกตัวอย่างแล้วโอเคข้ามไปเลยแล้วมาที่ตรงนี้ต่อกดเข้าไปอันนี้จะเป็นการเกี่ยวกับการขยับภาพซ้ายขวาหมุนซูมเข้าซูมออกอันนี้เป็นเอ่อแบบนึงอา่าอันนี้เป็นเกี่ยวกับยืด,ยดภาพยืดยืดอะไรพวกนี้ เนี่ยยืดให้มันเบียวมากน้อยแค่ไหนอ๋อเขามีให้บอกอยู่นี่แกน x แกน y มาอีกแล้วนี่แกน x แกน y แกน x กัวแนวนอนเดีย๋ยวไปยุ่งกับมันนี่เถอะคือถ้ายังไม่มีที่ผมบอกเนี่ยถ้าไม่มีเกี่ยวกับการใช้ในการตัดต่อของผมผมก็ยังไม่ยุ่งกับมันคือขี้กเกียจเนี่ยโอเคครับก็อะไรพวกนี้ผมก็มีคลิปสอนอธิบายเยอะแยะไปหมดก็ สามารถกดไปที่เพลย์ลิสต์แล้วไล่ดูได้นะอันนี้ก็เป็นการขยับซ้ายไปขวาก็เริ่มจากมาร์กแล้วก็ไปซ้ายออกมาตัวนี้มาทางขวาผมจะให้มันเล่นจากซ้ายไปขวามันจะเป็นประมาณนี้อะไรประมาณนี้นะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้มันก็ไม่มีอะไรมากเท่าไหร่แล้วก็พอคุณชมกดมาแล้วใช่ไหมมันก็จะผมลือมอธิบายไปเลยว่ามันจะมีหน้าตาอะไรประมาณนี้ มีมาร์กมีวาดเส้นแล้วมีล้างจุดล้างมาร์กซึ่งพอเรามีมาร์กเยอะๆยใช่ไหมเราขี้เกียจลบเราขี้เกียจแก่เราก็สามารถกดตัวนี้จุด3ามจุดแล้วกดล้างมันจะหายไปทั้งหมดเลยค,คือมันจะกลายเป็นแบบดั้งเดิมของมันเลยเข้าใจไหม <c oughs> แล้วก็การมาร์กเอ้การวาดเส้นผมว่ามีทํคทิปสอนเอาไว้แล้วซึ่งผมจะมาอธิบายเล็กน้อยว่ามันมีไวท้ทําไม แล้วต้องทํายังไงมัถึงจะมีได้ซึ่งการวาดเส้นนี้ถ้าเรากดเข้าไปตอนนี้มันก็จะมันก็จะมีขึ้นมันก็จะมีหน้าตาขึ้นประมาณนี้ก็ยังใช้ไม่ได้การวาดเส้นนี้จะใช้ได้ก็ต่อเมื่อมีการมาร์คมาร์คไม่ใช่มาร์คแค่ตัวเดียวเราจะใช้ได้ต้องมีมาร์คสองมาร์คแล้วต้องหัวอ่านต้องอยู่ระหว่าง2 m a มาร์คนี้มาร์คตัวแรกคือตัวซ้ายแล้วมาร์คตัวที่2คือตัวขวาโดยมีตัวอ่านอยู่ ในระหว่าง2ตัวนี้พอกดปุ๊บมันก็จะขึ้นได้มันก็จะมีหน้าตาประมาณนี้โดยความเร็วมันจะเล่นไปตามนี้เส้นปะที่คุณผู้ชมเห็นตรงนี้คือตรงนี้เลยมันเป็นตัวอ่านตามนี้ใช้ใช,ช้ประมาณว่าสร้างความแตกต่างของความเร็วในการแสดงผลคือมันใช้เนี่ยกับ ความเร็วของคลิปวิดีโอไม่ได้แต่มันใช้กับการทําอะไรแบบนี้ได้ก็ผมจะยกตัวอย่างแบบง่คือมันจะปุ๊บอยู่ๆก็เด้งเข้าไปเลยมา่ะต้องแสดงแบบกากห้ถูกปะแบบกากาคือมันจะค่อยๆเล่นไปกากปุ๊บนี่เด้งหายไปเลยให้มันเด้งหายไปอะไรประมาณนี้มันก็มีหลายแบบหลายแบบมากซึ่งแอปตัวนี้มันค่อนข้างจะโหดมากเลย อันนี้เขาอันนี้อันนี้ผมยังไม่ถึงขัน้นผมผมไม่ไหวอันนี้ผมดูไม่รู้เรื่องใช้ไม่เป็นเนี่ยอะไรไม่รู้คือแค่วาดเส้นนิดหน่อยผลงานก็เปลี่ยนได้เลยเอาจริงๆแล้วผมจะบอกเคล็ดอะไรนิดหน่อยถ้ามาร์กได้ก็วาดเส้นได้แค่นี้เองอะไรที่มันมาร์กได้คุณผู้ชมก็สามารถวาดเส้นได้ใช้ได้สุดก,กับทุกอย่างแสงความเร็วเสียงอะไรพวกนี้ การหมุนก็ไม่อธิบายอะไรมากมันก็การหมุนนั่นแหละมันจะมีอะไรมากวะอันนี้ผมไปไวายแล้วอันนี้ซูมเข้าซูมออกปุ๊บปับ๊บก็ย้อนกลับไปดูคลิปก่อน,อนผมได้ผมว่ามีคลิปสอนอันนี้ผมอธิบายไปแล้วโอเคข้ามไปต่ออันนี้ก็มาเหมือนเดิมกับที่อ๋ออันนี้มันจะเป็นแบบสําเร็จรูปนี่วะแบบที่ผมเคยกดให้ผู้ชมดูไงในผลไม้บวกแล้วไอ้ตัวนี้นี่กดปุ๊บมันก็จะมีอะไรแบบนี้ ไล่มาเรื่อยๆไล่มาเรื่อยๆไล่มาเรื่อยๆมันก็จะล้อมมาไว้อะไรประมาณเนี้ยมันก็ยุ่งยากดีผมว่ยัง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 ไม่รู้เรื่องยังไม่รู้เลยอ๋ออ๋อใช้แบบนี้ก็ได้นี่หว่าอืออือโอเคโอเคเดี๋ยวอย่างสุดท้ายเอฟเฟกต์โออันนี้นรกเลยเยอะมากพอผู้ชมกดเข้าไปใช่ไหมกดปุ๊บเข้าไปอีก อันนี้คืออันที่ผมติดดาวไว้แล้วมันจะมีพวกประวัติการใช้งานแล้วเอฟเฟกที่แนะนําอันนี้แล้วแต่ผู้ชมส่วนตัวนี้อ่าพวกนี้เลยมันมีเยอะมากซึ่งแต่ะะยยามันก็โอ้สุดยอดยาเป็นถางว้าเลยคืออันนี้ผมอยากให้คุณผู้ชมไปถ้ามีเวลานะอยากให้ไปลองเล่นดู ชื่อมันก็มีบอกอยู่แต่ถ้าใครอ่านออกก็ดีไปถ้าใครอ่านไม่ออกก็ดูภาพแล้วก็เดาๆเอาคื <c oughs> อผมว่าไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษอะไรมากผมก็อ่านไม่ค่อยออกหรอกผมก็ดูเข้ามาอีกทีนึงแล้วมาเดาว่าเอ,อ,อ้นนี้มันคืออะไรอันนี้มันทําอะไรได้อมืมันก็ไม่มีอะไรมากเลยเฮ้ยหยอกมันมีเยอะมากดูดิมันมีเยอะมาก, <c oughs> มมอ,มากอันนี้ผมอยากให้คุณชมไปลอง กดเล่นๆดูก่อนโดยกดมาอันนึงแล้วกดขยับอีกอันนึงเผื่อมันจะมีความแตกต่าง<ม>อะไรประมาณนี้ซึ่งผมไม่มีเวลาขนาดนั้นผมก็ทําเป็นเซิร์ชใน Youtube แล้วก็าหาดูตามเนนนอก,นอกเขามีสอนเขามีบอกเขามีพาทํามีพาใช้ผมก็ันทึกบันทุบันทึกเป็นเพลย์ลิสต์เรียงเอาไว้เป็นของผมเองถ้าผมเปิดให้คนดูเข้าไปดูได้ผมก็ไม่มีอะไรจะสอนแล้วคนดูก็จะแหเข้าไปดูในเพลย์ลิสต์ที่ผม ทำเอาไว้แล้วผมก็จะไม่มีคอนเทนต์อะไรสอนแล้วผมก็จะไม่มีอะไรทําเพราะแต่ก่อนผมทําคลิปเกี่ยวกับเกมเพราะเกมฟรีไฟเกมนู่นเกมนี้แบบแคทเกมแบบแคทเกมแบบตัวจริงเสียงจริงเลยแบบไม่ทเํเทียอะไรเลยทําแต่เกมแล้วทําแล้วไม่มีคนดูผมก็เลกทําไปสักพักแล้วก็กลับมาทําใหม่เลยรอบนี้ก็มาทําเป็นเกี่ยวกับอันนี้เมะบ้างสอนบ้างอ่ะดังเฉยได้เฉย โอเคกูทําเลยอะไรประมาณนี้ก็มันไม่มีอะไรมากแล้วก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเด,วเดวลืมลืมลืมนี่พอคุณชมกดมาตรงนี้ใช่ไหมกดเข้าไปแล้วจะมีที่จุด3าจุด,จ,ดจุดตรงนี้กดเข้าไปอีกก็จะมีขึ้นอะไรอีกไม่รู้เต็ไมไปหมดก็เดี๋ยวเอ้ยกดผิดโดยมันก็มีเอ้ยกดอะไรเนี่ยเมื่อมีบอก มันก็มีเขียนบอกไว้อยู่แต่ผมอ่านไม่ออกผมก็ไม่รู้ผมก็กดมัม่วๆไปอ,อันนี้อะไรวะเอออันนี้ผมไม่รู้อย่าไปยุง <c oughs> ผมก็บอกแล้วไงว่าถ้าผมไม่รู้ผมก็จะไม่สอน <c oughs> คือการสอนแล้วพวกนี้ <c oughs> ผมต้องมีความเข้าใจอะไรสักอย่างก่อนอันนี้เป็นกับหัวกับด้านขยายเต็มจอยืดเต็มจอเอออะไรก็ว่าไป แล้วอย่างสุดท้ายเลยคือขั้นตอนการบันทึกอันนี้สำคัญค่อนข้างสำคัญมากเลยคือผู้ชมต้องกดบันทึกไปใช่ไหมเอ๊ะเดี๋ยวก่อนที่จะไปบันทึกมันจะมีตรงนี้อยู่อันนี้ผู้ชมก็สามารถปรับเฟรมเลต FPS แบ็กกราวพื้นหลังอะไรประมาณนี้ได้หมดเลยนะก็ไอรูปตัวนี้เสร็จใช่ไหมมาที่รูปบันทึกต่อ มันทึกก็สามารถมาแก้ไขอะไรได้ความชัดเท่าอะไรอันนี้ไม่รู้มันคืออะไรอันนี้อ่านไม่ออกไม่รู้ความชัดอันนี้ผมก็ตั้งไว้สูงสูงมันก็จะได้ดูแบบชัดๆอะไรประมาณนี้แล้วกดบันทึกไปมันก็รอมันสักคู่หนึ่งถ้าคุณชมปกติแล้วอันนี้ผมขอบอกไว้อย่างหนึ่งนะไอตอนที่ระหว่างโหลดอะวิกิเนี่ยแบบวิกิเนี่ย 5. ปกติแล้วคลิปที่มีความยาวแล้วมีเอฟเฟกที่มันค่อนข้างเยอะแยะมันจะใช้เวลานานกว่านี้สักหน่อยแต่ถ้าของใครบางคนมันแบบคลิปก็ไม่ได้ยาวมากแต่ถ้ามันยังแบบขึ้นช้าให้ลองกดยกเลยกแล้วบันทึกใหม่ไม่งั้นตอนบันทึกเสร็จคลิปมันจะมีปัญหาคือถ้าใช้บ่อยๆคือจะรู้เองเลยว่าเอออันนี้บันทึกไม่ได้แล้วอันนี้ใช้ไม่ได้แล้วเพราะอะไรอล่ะมันว่าอย่างไงดีล่ะ คือมันเป็นความรู้สึกอะถ้าอันนี้นานเกินไปในกับเวลาระยะเวลาเท่านี้เออเอฟเฟคก็ไม่ได้เยอะอะไรมากแต่ทำไมมันโหลดนานจากยกเลิกเราบันทึกใหม่ไม่งั้นคลิปมันจะมีปัญหาอย่างเช่นเอฟเฟคเล่นมีการซูมเข้าซูมออกแต่ภาพนิ่งอะไรประมาณนี้อันนี้คือแบบที่เจอกับตัวแต่พอบันทึกเสร็จใช่ไหมมันก็จะมีให้ดูให้บันทึกแล้วให้แชร์ไปข้างนอกเป็นส่งไปข้างนอก ก็กดเล่นก็ไม่มีอะไรมาคือผมไม่ได้ทําอะไรไว้มันก็เลยไม่มีอะไรแต่พอขึ้นหน้าตาแบบนี้แล้วคุณชมต้องกดตรงนี้ก่อนนะถ้าต้องการบันทึก่ต้องกดตรงนี้ด้วยต้องกดเซฟมันถึงจะได้มันถึงขึ้นเครื่องหมายถูกแบบนี้แปลว่าโอเคผ่านบันทึกเรียบร้อยก็สามารถออกได้ก็ไม่มีอะไรแล้วโอเคครับก็สับคลิปนี้ก็ค่อนข้างกินเวลาพอสมควรเลยเดี๋ยวผมค่อยไปตัดทิ้งก็ สำหรับน,นี้ก็ไม่มีอะไรมากก็มีอธิบายเกี่ยวกับแอป l i ไรม o ลชันก็จบแต่เพียงเท่านี้ก็สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็รอดูคลิปต่อๆไปกันได้เลยนะคลิปหน้าผมตั้งใจว่าจะทำคลิปอธิบายเกี่ยวกับสิ่งที่คุณผู้ชมอาจจะไม่รู้มาก่อนเกี่ยวกับแอป l i ไรม o ลชัน เช่นตัวนี้ทําอะไรได้บ้างทําแล้วทําได้อะไรทําไปเพื่ออะไรอะไรประมาณนี้ไปเลยก็สับเพียงเท่าน,นี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่าน,นี้ก็แล้วเจอกันในคลิปหน้าบ้าอย่าลืมฝากกดไลค์กด s subscribe ้รเราเป็นกำลังใจในการที่ยะทำคลิปต่อไปด้วยนะครับทุกผูเจ็บคอใช่ไหมนะบาย